สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ รถ Suzuki Ertiga ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ มีปัญหาคือ เรื่องของเรื่องนะครับ เอาไปทำระบบแอร์มา แล้วก็ ช่างอู่เขาบอกให้เปลี่ยนสายพานเนาะสายพานเสื่อมสภาพ วิ่งมาได้ประมาณ หกหมื่น กว่าโลนะครับ ก็เปลี่ยนทั้งสองเส้นเลยครับ อ่า แต่ปัญหาคือเปลี่ยนให้ไม่ตรงสเปคนะครับ อันนี้เพิ่งไปเปลี่ยนที่ที่ศูนย์มานะครับ เป็นรุ่นตรงสเปคนะครับ ก็ของเก่าเนี่ยจะเป็น สี่ ที่จริงอะสายพานเส้นนี้นะครับ สายพานปั๊มน้ำมันจะเป็น ห้าร่องใช่ไหมครับ อู่เปลี่ยนมาให้เป็นสี่ร่องนะครับ แล้วก็ สายพานที่เป็นสายพานแอร์นะครับ ไอสายพานคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ย อู่เปลี่ยนมาให้ ไม่ตรงสเปคนะครับ ซึ่งมันมีผลกับ ระยะยืดหดของสายพาน แล้วก็ ทำให้ ใช้ไป ได้ ไม่นานอ่ะ มันก็จะเกิด การยืดของสายพานนะครับ ก็จะต้องมาเปลี่ยน คือก็จะ มี ปัญหาว่าจะจะต้องเปลี่ยนเร็วกว่าสายพานมาตรฐานของศูนย์นะครับ เพราะว่า อ่าขนาด ขนาดของสายพานไม่ตรงกับสเปคนะครับ อันนี้เป็น วันนี้เพิ่งมาเปลี่ยนมานะครับ สายพานก็ของศูนย์นะครับ อันนี้เป็นเส้นที่ ช่างอู่เขาเปลี่ยนให้นะครับ อ่ามีเลขอยู่ โอเค อันนี้เส้นยาวนี่เป็น สายพานหน้าเครื่องนะครับ ที่จริงต้องเป็น ห้า พี เค นะครับ เก้าหนึ่งสาม นะครับ ห้า พี เค เก้าหนึ่งสาม อ่าตัวนี้ อันนี้เขาสลับกล่องเฉยๆนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้เนาะ ห้า พี เค เก้าหนึ่งสาม นะครับ ส่วนสายสั้นก็จะเป็น ห้า เออ สี่ พี เค เจ็ด น่าจะ เจ็ดสาม เดี๋ยวขอดู ขอดู อ่า อันนี้ อ่า นี่ครับ สี่ พี เค เจ็ดสามสาม นะครับ ถ้าดูจากสเปค สายพานมาตรฐานนะครับ อันนี้เขาใส่เป็น ที่อู่นะครับ ที่อู่เขาใส่เป็น สี่ พี เค เจ็ดสามศูนย์ มาให้นะครับ ก็อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เพื่อความ สบายใจนะครับ แล้วก็น่าจะมีผลกับเรื่องประกันด้วยแหละ เพราะว่าถ้าเรา ไปทำอะไรที่มันผิดสเปคนะครับ มีผลแน่นอน